ทุกคน ต่างก็มีจุดที่ตัวเองมองว่าเป็นข้อด้อย แต่มันกลับสวยงามกว่าที่คิด
นานามิซังที่นั่งอยู่ข้างผม ตัวสูงมากๆเลย ไอโยงข้างหน้า นี่เกะกะชะมัดเลย ไม่เห็นกระดานเลยเว้ย
โอดะคุง ดูของฉันก็ได้นะ
ฮะ เราดูสิ้นหวังขนาดนั้นเลยเหรอ แถมเธอคนนี้ยังได้รับการชื่นชมจากทุกๆคนในโรงเรียนนี้อีก
มินามิซังนี่ต่างจากพวกเรามากเลย รู้หรือเปล่า เอ๊ะ ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยล่ะ
พอเดินด้วยกันกับพวกเราเธอเด่นที่สุดเลยนะ ถ้าเป็นแบบนั้นละก็ต้องทำได้หลายอย่างแน่เลย
ใช่ไหมล่ะ
ดีจัง
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกจ้ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาพวกนั้นกำลังรุมแกล้งเธออย่างนั้นเหรอ นี่พวกเธอน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ปล่อยเธอไปได้แล้วน่ะ เธอก็เหมือนพวกเรานั่นแหละ แค่ตัวสูงกันนิดเดียวเอง
เดี๋ยวเธอจะบ้าโอดะ หมายความว่ายังไงกันยะ
อะ
เอ๊ะ
ไม่นะ มินามิจังร้องไห้ซะแล้วความผิดนายเลยขอโทษเธอซะ
แต่เดี๋ยวสิฉันไม่ทำอะไรให้เธอ
ฉันดีใจมากเลยล่ะ ที่เธอพูดแบบนั้นกับฉัน โอดะคุง <laughs> ขอบใจนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ใบหน้าเปื้อนน้ำตาของเธอนั้นจะสวยงามเกินไปแล้ว
ก็แค่คนปกติที่สูงนิดหน่อยเองแค่นั้นจริงๆเหรอ?